หน่ออร่อยใบใหญ่ลำใหญ่ นะครับ ใช้ประโยชน์ลำได้ สามสี่เด้งแล้วก็ประดับสี่อย่างประโยชน์ของเขานะครับก็นี่ตัดแล้วก็ตอนก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่นครนายก อยู่กับกอไผ่ยักษ์ราชธานีครับอันนี้ Dendrocalamus giganteus bicolor นะครับก็มาจากของคุณป๊อกครับอายุตรงนี้ประมาณเข้าปีที่สามเต็มเต็มเข้าย่างปีสี่สามเต็มย่างสี่ นะครับดูนี่ โอ้โหอันนี้ลำประมาณอ่า สามนิ้วกว่าไม่ถึงสี่นิ้ว นะครับตอนนี้กอนี้ก็ จะถึงเวลาต้องย้ายอีกแล้วครับ แหมกำลังจะสวยๆเลย นะครับมันก็ออกดีครับปีปีหนึ่งอย่างน้อยก่อนนะก็สี่ห้าหกประมาณนี้ กอนี้กลับกลายเป็นกอโตสุดนะครับกอนี้โตกว่าที่บ้านเราอีก ดูแล้วว่ามันชื้นไงครับนี่ นะครับหน่อกำลังออกเลยสงสัยเราจะต้องรออีกสักนิดนึงก็ให้เวลาอีกสามเดือนก็อาจจะรอรออีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ได้หลายเด้งนะหนึ่งใบใหญ่นะ ใบใหญ่ห่อมะจ่างได้หน่ออร่อยครับโอ้โหตอนนี้เราตัดแจกแต่ว่าไม่ใช่แจก bicolor นะแจกตัวอื่นที่เป็นสีเขียวอะ แล้วก็หน่ออร่อยใบใหญ่ลำใหญ่ นะครับ ใช้ประโยชน์ลำได้ สามสี่เด้งแล้วก็ประดับสี่อย่างประโยชน์ของเขา นะครับก็นี่ตัดแล้วก็ตอนก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ นะหลายคนก็เริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มมีกันแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเขาชะลูดออกมาอีกหน่อยก็จะสวยมากเลย เราก็เอ้ตอนนี้กี่หน่อคุณ สี่เนาะ สี่หน่อแล้วเนี่ย อ่าอันนี้ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับรู้จักเนาะไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีครับ Dendrocalamus giganteus bicolor ครับที่อ่านี่ครับก็ย้ายไปอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ย้ายไปอันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่ไม่รู้ติดไม่ติดก็ไม่รู้นี่อ่อนใช่ไหมเนี่ยตรงนิ้วชี้เดี๋ยวเราอาจจะทิ้งไว้อย่างนี้เลย นะครับก็ย้ายไป นะครับนี่ อ่าถ้าแบบนี้ก็ไม่ตายแล้วครับเรากำลังย้ายไปเยอะเลยครับ เหลือตัวที่อ่าข้างๆไผ่ยักษ์ราชธานีคืออะไรมาดูหน่อยก็ได้ครับนี่อ่าเขาเรียกว่าโฆษณาแฝงซะหน่อยอันนี้คือตัวนี้คือจุงยีครับจากเมล็ดนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพเขาได้มาจากอ่าทางคุณอะไรเนาะที่อยู่อยู่อเมริกานะ เขาว่างั้นให้ฟังนะเป็นมาจากเมล็ดซะด้วย อ่าอันนี้ครับอยู่ก็ใกล้กันเลย อ่าโอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ